มาพบกับเราช่อง Jooninfinity Channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาบอกความแตกต่างของ Philodendron Pink Princess กับ Philodendron Pink Princess Marble King นะคะ ว่าลักษณะความแตกต่างจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้มาดู เดี๋ยวเราจะพามาดู Pink Princess ตัวธรรมดาก่อนนะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ รอยด่างนะคะ ก็จะเป็นปืดปืดปืดสีชมพูนะคะ จะไม่มีกระจายนะคะ แต่ต้นนี้ค่ะด่างไม่จัดอยู่แล้ว รอยด่างจะเห็นไม่เยอะ นี่ค่ะ บางใบก็จะมีหลุดด่างนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ แทบจะไม่เห็นด่างเลย ส่วนใบนี้ค่ะ ก็จะเป็นใบที่แก่แล้วค่อนข้างแก่นะคะ ก่อนหน้านี้สีชมพู รอยด่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แต่พอใบเริ่มแก่ สีชมพูจะค่อยๆจางหายไปนะคะ จะเห็นเป็นสีขาวนะคะ สีชมพูไม่จัดแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นตัว Pink Princess ตัวธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู Pink Princess Marble King นะคะ นี่เลย Pink Princess Marble King ลักษณะใบจะเหมือนกันนะคะ ลักษณะใบก็จะเหมือนกับ Pink Princess ตัวธรรมดาเลย แต่ว่ารอยด่าง ความด่างเนี่ยค่ะ จะชัดมาก จะมีด่างเป็นปืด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 เหมือนกัน แต่ว่าจะมีเป็นลายกระจายนะคะ คล้ายๆกาแล็กซี่ทั่วทั้งใบนะคะ ทั่วทั้งใบ แล้วก็จะเป็นทุกใบด้วยค่ะ นี่ค่ะ ทุกใบเลย จะไม่มีหลุดด่างนะคะ เห็นไหมคะ ทุกใบจริงๆค่ะ ด่างทุกใบเลย ส่วนในนี้ก็จะเป็นใบเก่านะคะ แต่เพื่อนๆลองดูถึงจะเป็นใบเก่านะคะ รอยด่างเนี่ยค่ะ สีชมพูเนี่ยก็จะไม่ได้จางนะคะ จะไม่ได้จางเหมือนตัวแรกนะคะ ตัว Pink Princess ธรรมดานะ เนี่ยค่ะ รอยด่างก็ยังเป็นสีชมพูอยู่ อันนี้จะที่เห็นเป็นเนี่ยค่ะ จะเป็นรอยไหม้ของแดดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่หลุดด่างเลยนะคะ และสีก็ไม่ได้ซีดนะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นใบเก่าอยู่ สีไม่ซีด นี่ด่างน้อยก็จริง แต่ว่าจะเป็นกระจายทั้งใบเลยนะคะ นี่จะเป็น Pink Princess Marble King สวยไหมคะเพื่อนๆ สวยมากนะ Pink Princess Marble King เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะเป็นรอย เนี่ยค่ะ รอยด่างเนี่ยค่ะ จะเป็นกระจายกระจายทั้งใบเลยเห็นไหมคะ ยิบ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 แบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่ที่ยังไม่ได้กางออก แต่เพื่อนๆลองดูเห็นไหม รอยด่างก็ชัดนะคะ จัดนะคะ เนี่ยจะเป็นกาแล็กซี่เล็กๆๆๆๆๆเดี๋ยวนะ ไม่อยากขี้มากกลัวใบจะ ขาด เนี่ยค่ะ เห็นไหม สวยมากค่ะ น่าเก็บสะสมไว้มากนะคะ แล้วดูลายก้าน ด่างรอบก้านเลยนะคะ นะคะ ด่างรอบก้านเลย นี่เลย เพื่อนๆลองดูความแตกต่างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะให้ดู คู่กันเห็นไหมคะ ต่างเยอะมากนะคะ รอยด่างต่างมาก นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Jooninfinity ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ